โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 อัคคีภัยบนเรือบรรทุกน้ำมันและคลังน้ำมัน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 ได้เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้บนเรือสมูซี 22 ขณะจอดซ่อมเรือได้เกิดเพลิงไหม้และมีการระเบิดเกิดขึ้น สร้างผลกระทบต่อร่างกายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลแหลมใหญ่ ตำบลบางจะเกง และตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม มีผู้บาดเจ็บ 4 คนและมีผู้เสียชีวิต 8 ราย บ้านเรือนเสียหาย 227 หลังคาเรือน ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ป้องกัน รับมือและลดผลกระทบจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดซ้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม จึงได้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 อัคคีภัยบนเรือบรรทุกน้ำมันและคลังน้ำมันขึ้น โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนจำนวน 60 หน่วยงาน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสาธารณภัย โดยดำเนินการฝึก 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 เป็นการฝึกบนโต๊ะ Tabletop Exercise ซึ่งได้ทำการฝึกเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 ณ ห้องประชุมแม่กลอง ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นการทดสอบความเข้าใจระบบต่างๆ ให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึก และรูปแบบที่ 2 เป็นการฝึกปฏิบัติดิวเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2566 ณ คลังน้ำมันเชลสมุทรสงคราม ตำบลบางจะเกรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิด มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อทดสอบระบบบัญชาการเหตุการณ์ ระบบการสื่อสาร ระบบการปฐมพยาบาล และระบบการประสานงานหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาในการจัดการสาธารณภัย วิธีการฝึกดำเนินการฝึกปฏิบัติตามแนวทางของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เป็นสาธารณภัยระดับ 2 มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอเมืองสมุทรสงคราม และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรสงคราม โดยกำหนดสถานการณ์สมมุติให้เรือนักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำเสียหลักเฉี่ยวชนกับเรือประมง ซึ่งบรรทุกแกลลอนน้ำมันดีเซลและเบนซินจำนวน 600 ลิตร เสียหลักพุ่งชนเรือบรรทุกน้ำมันดีเซลความจุ 3 ล้านลิตร ขณะจอดเทียบท่าขนถ่ายน้ำมันขึ้นฝั่งคลังน้ำมันเชล ตำบลบางจะเกงอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เรือประมงและเกิดระเบิดขึ้น เพลิงลุกลามไปยังเรือบรรทุกน้ำมันดีเซล ทำให้มีน้ำมันดีเซลรั่วไหลลงในแม่น้ำแม่กลองประมาณ 30,000 ลิตร ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ขณะเดียวกันแกลลอนน้ำมันทั้งดีเซลและเบนซินจากเรือประมงก็ลอยกระจัดกระจายไปบนพื้นน้ำ บางส่วนลุกติดไฟในน้ำเกิดเสียงระเบิดขึ้นเป็นระยะระยะ และลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนทั้งสองฝั่งริมแม่น้ำแม่กลอง ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในรัศมี 2 กิโลเมตร โดยเฉพาะมลพิษทางอากาศจากควันไฟและเพลิงไหม้ ในพื้นที่ตำบลบางจะเกร็งและตำบลแหลมใหญ่ รวมทั้งบริเวณชายฝั่งของคลังน้ำมันเชลและคลังน้ำมันพีทีและคลังก๊าซที่อยู่ติดกัน เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าควบคุมเพลิง โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ลูกเรือ ผู้โดยสาร และนักท่องเที่ยวตกลงไปในแม่น้ำแม่กลอง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 29 คน เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาล และพบผู้เสียชีวิต 4 ราย มีผู้สูญหาย 2 คน และได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ 1 ลำ บินค้นหาผู้สูญหาย และลำเลียงผู้บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ บ้านเรือนประชาชนเสียหาย 160 หลังคาเรือน มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ณ โดมวัดบางจะเกง ตำบลบางจะเกง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม เนื่องจากเป็นสาธารณภัยระดับ 2 ผู้อำนวยการท้องถิ่นและผู้อำนวยการอำเภอไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ จึงเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดเข้าบัญชาการเหตุการณ์ และได้แบ่งโซนการปฏิบัติออกเป็น 4 โซน ดังนี้ โซน A เขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางจะเกร็ง เกิดเพลิงไหม้คราบน้ำมันลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนริมแม่น้ำแม่กลอง ในเขตพื้นที่ตำบลบางจะเกร็ง บริเวณท่าเทียบเรือคลังน้ำมันเชลสมุทรสงคราม และบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 1 2 4 5 อีกทั้งยังเกิดมลพิษทางอากาศจากควัน จึงได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำรถดับเพลิงชนิดโฟม รถบรรทุกน้ำทำการฉีดดับเพลิง มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอเมือง และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรสงครามขึ้น พร้อมทั้งทำการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยคือ ศูนย์สุขภาพชุมชน เทศบาลตำบลบางจะเกง และศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โซน B แม่น้ำแม่กลอง คลองสาขา และทะเลอ่าวไทย เกิดเพลิงลุกไหม้เรือประมงและเกิดระเบิดขึ้น เพลิงลุกไหม้ลุกลามไปยังเรือบรรทุกน้ำมันดีเซล เกิดน้ำมันดีเซลรั่วไหลลงในแม่น้ำแม่กลอง 30,000 ลิตร ลอยกระจัดกระจายไปบนพื้นน้ำ บางส่วนลุกติดไฟในน้ำ เกิดเสียงระเบิดขึ้นเป็นระยะระยะ ลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนทั้งสองฝั่ง เกิดเพลิงไหม้คราบน้ำมันที่รั่วไหลอยู่เต็มพื้นน้ำเป็นระยะทาง 300 เมตร ซึ่งสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงคราม ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรือตรวจการ เรือดับเพลิงทำการฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้เรือดังกล่าว พร้อมจัดชุดประดาน้ำค้นหาผู้สูญหาย 2 ราย และการกำจัดเก็บกู้คราบน้ำมันที่รั่วไหล โซน C เขตองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่ เกิดเพลิงไหม้คราบน้ำมันลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนริมแม่น้ำแม่กลอง ในเขตพื้นที่ตำบลแหลมใหญ่ หมู่ที่ 8 อีกทั้งยังเกิดมลพิษทางอากาศจากควัน นายกอบต.แหลมใหญ่ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนและเรือประมง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่ทำการคัดกรองและช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ โซน D ทางอากาศ เกิดเพลิงไหม้คราบน้ำมันที่รั่วไหลอยู่เต็มพื้นน้ำเป็นระยะทาง 300 เมตรทั้งสองฝั่งแม่น้ำ อีกทั้งยังลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนทำให้เกิดควันเป็นจำนวนมาก จังหวัดสมุทรสงคราม ขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1 ลำ เพื่อทำการกู้ชีพกู้ภัยประชาชนที่ตกลงในแม่น้ำแม่กลอง ค้นหาผู้สูญหาย และนำผู้บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาล
ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับทั้งหน่วยงานราชการภาคเอกชน มูลนิธิอะไรต่างๆนะครับที่ ได้กรุณามา ทุ่มเทสรรพกำลัง นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงเนี่ย นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น นะครับที่จะ ควบคุมเพลิงไว้ให้ได้ นะครับ หน่วยงานทุกหน่วยงาน
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น